หกสุดยอดผลไม้ป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอุ้ยหลายคนบอกว่าจะกินอะไรดีเนี่ยที่จะช่วยป้องกันอาการโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้แล้วเรามาดูกันว่าหกผลไม้ที่เราควรทานที่จะช่วยบำรุงหัวใจของเรานั้นมันมีอะไรบ้าง แน่นอน หนึ่ง สิ่งแรกที่พี่ปลาอยากจะแนะนำเพราะมันอร่อยและมีประโยชน์คือแก้วมังกร แก้วมังกรมีประโยชน์อย่างไรและช่วยในการที่จะลดอาการการเกิดโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอย่างไร แก้วมังกรเม็ดเล็กๆในแม่แก้วมังกรช่วยเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดดีและยังช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้ ซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายและช่วยขยายตัวของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือด โรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง และโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ข้อที่สององุ่นแดง โอ้โห พี่ปลาบอกเลยว่าเส้นใยที่พบในองุ่นแดง สามารถกำจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินให้ออกไปจากร่างกาย จึงช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้องุ่นแดงยังมีโพแทสเซียมช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว จึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและโรคหลอดเลือดสมองได้ อย่างนี้ใครไม่จะไม่อยากรับประทานล่ะคะ เพราะว่าอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วย คราวนี้เรามาดูตัวต่อไปคือ ข้อที่สามอะโวคาโด อะโวคาโดมีประโยชน์อย่างไร สาม อะโวคาโดมีกรดโอลิอิกช่วยลดไขมันชนิดเลว แอล ดี แอล ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกายให้ลดลง อะโวคาโดยังมีโอเมก้าสามและโอเมก้าหกที่มีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์และลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ทั้งยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย สี่ สตรอเบอรี่ อ่า สตรอเบอรี่ของโปรดของหลายคนแล้วก็มีประโยชน์อย่างไร เรามาฟังกันเลยว่า สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ มีประโยชน์อย่างไร สตรอเบอรี่ เป็นแหล่งของโพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อหัวใจ โพแทสเซียมสามารถช่วยควบคุมความดันโลหิต ทั้งยังช่วยลดความดันโลหิตสูง และป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ ห้า ทับทิม ทับทิมยังช่วยลดน้ำหนักและควบคุมคอเลสเตอรอล การรับประทานทับทิมเป็นประจำ จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด โอ้โห ป้องกันการอุดตันในหลอดเลือด ลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดง จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ คราวนี้เรามาดูเลยประโยชน์ของทับทิมมีดีอย่างไร หนึ่ง อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญ เมล็ดทับทิมมีรสหวานอมเปรี้ยว มีกลิ่นหอมจากน้ำตาลธรรมชาติ โดยเมล็ดทับทิมปริมาณหนึ่งถ้วยตวง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม จะมีประโยชน์มากมายที่เราบอกได้เลยว่า เมล็ดทับทิมมีกรดที่เป็นประโยชน์ ต่อร่างกายอย่างวิตามิน เอ อี ธาตุเหล็ก แคลเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย และที่สำคัญแคลอรี่ก็น้อยมากเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลแคลอรี่เท่านั้น สอง สารต้านอนุมูลอิสระ น้ำที่คั้นได้จากเนื้อทับทิม มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก โดยสารต้านอนุมูลอิสระในทับทิมจะเป็นสารกลุ่มโพลีฟีนอลและแอนโทไซยานิน และจากการศึกษาพบว่าน้ำทับทิมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเป็นสามเท่าของไวน์แดงและชาเขียว และสูงกว่าน้ำบลูเบอรี่ น้ำแครนเบอรี่ น้ำองุ่นสีม่วง และน้ำผลไม้ชนิดอื่นๆ เมื่อเทียบในปริมาณเดียวกัน แน่นอน ในเปลือกและน้ำของทับทิมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดพิเศษที่ชื่อว่า สารโพนิคาลาจิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถป้องกันโรคที่มีสาเหตุจากอนุมูลอิสระได้หลายโรค รวมไปถึงภาวะอักเสบต่างๆ สาม ช่วยลดการอักเสบ นอกจากสารพูนิคาลาจินแล้ว ในเปลือกทับทิมยังมีสารช่วยลดการอักเสบที่มีชื่อว่ากรดเอลลาจิเทนนิน โดยจากการศึกษาพบว่าสารจากเปลือกทับทิมสามารถยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ ซึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าเขาเป็นสาเหตุของการแข็งตัวของหลอดเลือดต่างๆในร่างกาย เมื่อเกิดการอักเสบขึ้นในสิ่งต่างๆนั้น สี่ ช่วยป้องกันไข้หวัด โอ้โห อยากจะบอกเลยว่า สารพูนิคาลาจินและสารฟลาโวนอยด์ในผลทับทิมมีฤทธิ์ต้านไวรัสโรคหวัด สามารถยับยั้งโรคนี้ได้เป็นอย่างดี ห้า ลดความดันเลือดป้องกันโรคหัวใจ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่มากในทับทิมมีส่วนช่วยป้องกันไขมันชนิดไม่ดี โดยช่วยกำจัดไขมันเลว แล้วยังช่วยยับยั้งการออกซิเดชันของไขมันเลว ทำให้ไขมันเลวไม่สามารถเกาะผนังเลือดได้ ทั้งนี้จากการศึกษาทางคลินิกพบว่าสารสกัดจากน้ำทับทิมมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เนื่องจากมีส่วนช่วยลดความเข้มข้นของเลือดอันเกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูง โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ เจ็ด ป้องกันการอัลไซเมอร์ พบว่าการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติหรืออัลไซเมอร์นั้น สารสกัดจากผลทับทิมสามารถสกัดเป็นตัวยาและช่วยในเรื่องการรักษาอาการเซลล์สมองถูกทำลายยับยั้งการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดี ข้อที่แปด ช่วยป้องกันการอักเสบในช่องท้อง จากการศึกษาพบว่าผลทับทิมมีช่วยลดเซลล์อักเสบ ยังเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติ ทับทิมช่วยในเรื่องของลดการอักเสบตั้งแต่ส่วนกระเพาะลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่ ข้อเก้าช่วยลดน้ำตาลในเลือด จากการศึกษาพบว่าเมล็ดทับทิมและเปลือกทับทิมมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด โดยสารสำคัญจากผลทับทิม จะช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมน้ำตาลในเลือด และการหลั่งอินซูลินในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง อีกทั้งยังมีหน้าที่ยับยั้งการดูดซึมและการสร้างกลูโคสรวมไปถึงช่วยยับยั้งเอนไซม์กลูโคซิเดสและกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนให้ทำงานได้อย่างสมดุลอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โอ้โห ดีมากๆเลย เพราะหลายคนกลัวในเรื่องนี้ กรดเอลาจิกที่พบในทับทิมมีฤทธิ์ต้านมะเร็งในเนื้อเยื่อหลายชนิด เช่นลำไส้ทางเดินอาหาร ตับปอดลิ้นและผิวหนัง โดยมีฤทธิ์กระตุ้นการเกิดกระบวนการตายของเซลล์มะเร็ง บางชนิดรวมทั้งมีฤทธิ์ต้านสารก่อมะเร็ง เนื่องจากในผลทับทิม มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง และยังเป็นแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด จึงช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อที่อาจจะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายได้อีกด้วย ทั้งยังป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกาย เราจะเห็นได้เลยว่าประโยชน์ของทับทิมมีมากมาย วันนี้เราหาทานกัน และก็ตัวที่หกคือส้ม ในฤดูนี้ก็เรียกว่าเป็นฤดูของส้ม ส้มมีวิตามินซีสูงมากและก็อร่อย และที่สำคัญในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าส้มจะไม่แพงมาก เราสามารถที่จะหารับประทานได้ง่าย แต่อย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยเหรียญทุกอย่างเป็นของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน ที่สำคัญก็คือเราไม่ใช่ทานแต่ของส้มที่มันหวานมากๆ มันก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ แต่วิตามินซีในส้มแน่นอนช่วยให้การทำงานในส่วนต่างๆของร่างกายเราแข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับหัวใจ วันนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่าการดูแลที่สำคัญของเรามากๆ คือการที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ เราดูแลร่างกายของเราอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งที่สำคัญ หลายคนบอกโอ้พี่ปลาดูแลดีแล้วไม่ต้องไปตรวจ อย่าลืม ไม่มีใครรู้ว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดและเกิดขึ้นเมื่อไหร่การตรวจสุขภาพประจำปีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงวันนี้พี่ปลาอยากจะบอกให้ทุกๆคนหันกลับมาดูแลตัวเอง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อเราจะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ปลาลุยพันเอก
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ